นมัสการครับ
นมัสการค่ะ
อ่า
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการปู่
เจริญพร
ครับ
ฉบาฟาดด้วย
ครับ อืม
สบายพาเลย
ทีมงานฉบา
ครับ
ทีมงานฉบามี
อืม
บ่าวกุ้ง
จ้ะ
วันที่หก
พารวย
ที่หกอืม
วิไลให้โชค สาวลาวพารวย
สิบหกเหรอปู
อืมเนี่ยเนาะ
ครับ
สี่สิบห้าสี่ห้า
อืม
มาตามตัวเลขแนวทางคือเก่าเหมือนเดิมละปู่มีเพิ่มเติมตัวใดบ่
เออ
เปลี่ยนแปลงบ่คลาดเคลื่อนบ่ครับ
ไม่จิกว่ามันใส่แต่มันคือสีอ่อน
มันก็เปลี่ยนแห
หรือสิ
หลัง
ล้วมันก็
เป็นตัว
จากที่แตก
ตัวเก่าอืม
เก่า
ติดต่อกันมาห้างวดแล้วเด้ปู่
อืม
งวดวั่งใดก็เลขธูปเนาะของปู่เนาะ
สามตัวมันสุยเหรอปูงวดนี้มันแตกปึ้งเลยเด้อปู
ซื้อเปียขึ้นเอา มันซื้อก็ซื้อเตรียมหนึ่งสองเตรียมละ
เนาะ ครับสุยหนึ่งนิดหน่อยนะปู
นิดหน่อยละ
ครับเอาวันนี้ปูสิให้แนวทางไปทิศทางใด FC ก็ติดตามน้ำกันนะครับ
เออนี่ปูมันอยู่มันใหม่อะไรมันเก่ามันบ่ออก
สิได้เป็นตัวใดเราก็เบิ่งไปนำกันเลยเนาะ
อ๋อสีแดง
ตัวจริงเสียงจริงต้องมีรีโมท
อืม
ถ้า
กันใส่บรรทัดนั้น ปูคุดใหญ่ตัวปลอมเนาะปู
ของปลอมบ่
กับของปลอมกันใส่ไม้บรรทัดกันใส่รีโมทแม่นโลดปูคุดใหญ่ตัวแท้
นี่ปูเอาตัวที่ปูอันนั้นมันเบิดแล้วจ้ะ
นะสูตร
ตอนปู่เขียนปู่บ่ให้ถามเด้อเพราะว่าปู่จะเขียนบ่เป็นเนาะ
ห้าเก้าสี่เดี๋ยวมันจะหลงจี
แม่นปู่สิหลงไปตัวอื่น
บอกไปนะเขียนน้ำผู้บอกนั่นแหละ
FC เพิ่นว่าอั่นคือว่าจั่งใดจั่งว่าฉายาปู่กุดใหญ่ว่าซั่นไปจั่งใดมาจั่งใดก็ปู่
อืมมันเป็นกูดเป็นอันแอ่งน้ำเขาเอิ้นกูดภาษาอีสาน
บ่แม่นกุฏิแม่นบ่
บ่
ครับ
เป็น
แต่กี้มันเป็นกูดเป็นบ่อเป็นอัน
อันคันสิเอิ้นปู่แอ่งในแอ่งน้ำใหญ่ก็บ่คือเนาะ
บ่มันสิเป็นกุดบ้านเฮาเอิ้นกุดกันทางนั้นก็เจ้าสิเอิ้นมันสิเป็นวังเป็นหยังอะนะเออเป็น
โอ้คล้ายๆว่าหน้องน้ำใหญ่ไปไปเป็น
เออ มันเขียดแต่กี้สมัยแต่กี้มันเขียด
โอ้ครับ
วังน้ำใหญ่จั่งซี้บ่
อืม
ครับ
เฮาสิไปว่างัวว่าควายจั่งซี้เฮาก็ไถไร่ไถนาก็บ่ได้ล้มตุ้มโลด
โอ
อันน่ะมัน้แข็งอันน่ะ
เขตมันฝงเพิ่นเลยเอื้อนกูด
มันเจ็ดเออ เจ้าก็เลยเอิ้นกุด
โอ
อันนี้ก็
้
อืม
บอกง่ายๆกับภูมิเจ้าที่เพิ่นแรงเพิ่นร้ายจั่งซี้บ่ปู่
ภูมิภูมิภูมิเออ แต่แต่สมัยโบราณแต่พ่อแต่แม่
ผู้มือยังเอาอยู่เนาะ
ให้ลูกให้เต้าก็บ่ได้
ผู้มือยังเอาอยู่แล้วปูหมองเขตหมองฟวง
เอิ้นกันมากินข้าวก็บ่ได้ยามดำนาให้เคาะกันนั่นเอาเคาะกับกระโปงกระเปงเคาะอันกระบัง
อันนี้เลยมัน
อืมเรียกอยู่ในนี่ละ
อุ้ย
ผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเอาโลด
เอาติดกาวมาใส่มันเส้นไปปู่มัน
มีกาวมันในของแรก
อืม
เอาครับ FC เฮากับเบิ่งครับแนวทางปูกำลังเขียนให้นี่ไปจับฉลากกินแบ่งได้สามตัวท้ายสามตัวหน้า
อืม อืม เออ เออ เรียกเอา
ได้เนาะปูเนาะ
เรียกเอา
ครับ
สลากกินแบ่งเรียกใต้สองตัวสามตัว
ค่ะพี่น้องเขามารับชมคลิปอย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะ เบิ่งจนจบนะคะสิได้เข้าใจแนวทางนะคะเนาะ
เออ นั่นล่ะอืมเห็นตัวซ้ำนี่เขากล้องบ่น้อยเนาะ
บ่น้อยดอกปู่
ครับเดี๋ยวสู้หมอครับปู
อืม
ถือบ่ได้เดะตัวเลขแนวทางปู่กุดใหญ่นี่
บ่แล้ว
งวดที่แล้วแตกหนึ่งสี่นะพี่น้องเนาะบางคนสิว่าคือแอดโชว์ตัวเลขให้เบิ่งแน่นะคะเนาะก็สิเป็นเลขถูกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม อืมเด็กตัวปูจุดไว้
ที่เขาเป็นเลขถูกนะคะเนาะ
สี่ธูป
เลข
อืม
ไอ้ <laughs> บ่แม่นสี่ธูปครับเว้าผิดแอดเว้าผิด
เอาว่า
สี่งวดติดเป็นเลขสูตรปู่เขางวดวั่งใดเขา
คือโยมว่าไปไทยยื่นเด้บ่ว่ากันไปไทยเอาเนาะ
งวดวั่งใดเขาเลขธูปเนาะปู่เนาะเป็นหางวดติดแนวทางของปู่ครับ
อืม บ่ว่ากันไปไทยเอาเว้ยมัน
ไปย่างมา
ฝนตกเฝ้า
ไปยอม
อืม
อันเก่า
เห็นได
อ่ะมาสู้เอาอันเก่ามาสู้
ไอ้สำหรับเลขทูบนี่แนวทางเลขทูบปูยังบ่จุดเนาะปูแมันบ่
รอ
มันเหมือด
ปู่ว่ารอวันพระใหญ่
ใกล้ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะ
งวดนี้ปู่ยังบ่ได้ไปซื้อธูปมาเนาะ <laughs> เลาะๆโค้งสุดท้ายพู้นแหละปู่ยังสิจุดให้เรา
เอาหลายตัวหรือน้อยตัวเอาสามตัวบ่
คัดเน้นๆเลย
เอาน้อยๆเอาน้อยๆ
สามตัวนำบ่
เน้นๆปู่
ปู่เพิ่นเอาไปไว้ไสแล้ว
เอามันละลายละ
แจกแล้ว
อะไร
แตกแล้ว
ปูว่า
มันแตกแล้ว
อืม
เอาเบิ่งงวดใหม่ก็ได้
อืม
อืม
บอนถ้าผู้ใดติดตามคลิปของปู่ก็สิเห็นอยู่นะคะ เนาะหลังจาก
การ
หวยออกนะคะ
เอาไม้ปูตัวปูที่จุดให้อธิษฐานให้
ครับ
ค่ะ
อืม
ผมครับ
ปู
อ๋อเดี๋ยว
กับปูวันย่ามก็มาถิ่มไว้เห็นตัวมันก็จังสิได้เลข
ครับครับเดี๋ยวปูครับ
อืมสามตัว
จัดเน้นๆเลยปูอ๋อ
อืมใส่กันอยู่ในนี่
สี่ห้าแปด
อืม
ถือว่าได้ครับ ตัวเลขแนวทางปู่กุดใหญ่น่า
อืม
หางวดติดนะคะ
ติด น่าติดตามครับผม
เอาว่านี่ก็
อืมยุ่งวัดกับกัดคนคือกันเนาะว่ามันยุ่งวัดบ่กัด
อืม ก็สับกันไป
สี่ห้าแปดหก
อืม
แปดสาม
อืมสามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
อย่าลืมว่าสุยแต้มเดียวเท่าเด้อปูบ่มี
กันไว้ กันไว้กันไว้
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ เพราะว่ามันสุหลายมันอันพลาดไปแต้มเดียว
อืม มานี่กะห้าแปด
โอ้
แปดสาม
แปด
เขารีบมาจังหัน
บนบ่ปู่นี่
ใส่ปัญญาเอารอด
เอา
บนล่าง
อืม
บนล่างเอา
เนาะ
อืมใส่ปัญญา
ใส่จักรยานเบิ่งเอาเนาะปู่
ตัวนี้เออบ่นี่สี่แปดสองสามตัวบ่ได้ลงให้หน่อยเนาะ
แม่น
ลงที่เกินผ่านมา
ครับ
สี่แปดสอง
อืมบอกบ่ได้ละ
กันกันเอา
บ่แล้วอาผู้เขาเจ้ามาก็เจ้าก็เดี๋ยวมากไปมากมันเนาะเออมาบอกละมาบอกเลขคนนั่นนี่มาเร็ว
โอ้ยทางมันคือว่าเจริญแต่ว่า
โอ้ยศิลวัตรบ้านนอกพอเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
เอาขันไปอยู่นี่
มันอยู่ในนี่บ่แล้วทายอยู่นี่แล้ว
นี่โอ้ย
เอาไว้ไม่ออกก็บอกไม่ออกทายดิอยู่นี่พอลิ้นนี่มาเพี้ยนว่าซั่น
นี่หิวจังสันก็ได้หรอก เอาคนช่องได้ละคนมานั่นด้วยนี่
เออ ตะบาผ้ารวย
คือ
พอ
เอารับซะก่อน
วิไลครับ
หนู
เน้นก็เน้นไปเลย
อืม นี่เด้
ครับ
อืมเจ็ดศูนย์
ครับ
แต่ว่าปูมักตัวนี้นี่เลยศูนย์ห้าศูนย์นั่นศูนย์หกน้ำนี่เลย
ครับปู
ตัวหนึ่งศูนย์หก
ครับ
กันไปหลายเป็นว่าสีงงเนาะเอาเน้นเน้น
เน้นเลยปูปากกาแดงขีดเลย
เน้น
วงเลยค่ะ
วงเลยปูปากกาแดง
ๆวงกลมบ่เนาะ วงตัวไหนออกตัวนั้นคือกวานบ่
ครับวงตัวไหนออกตัวนั้น
อืม
ช่องได้แล้วเนี่ย
นี่
หลายช่อง
วง วงห้าแปดห้าสามเนาะ
ครับ ชบาพารวยวิไลให้โชคครับ
กันมากส่งมื้อนี้ก็ว่าได้นี่
บาวกุ้งผ้ารวยสาวเล่าวผ้ารวย
บอกบอก FC แล้วรอดมื้อนี้อันมื้อนี้มื้อนี้มันสิมาจั่งซี้คู่ไปคู่มันซี้
ครับ
โอ้สาว
นะ
ครับ
เล่าวถือที่ว่าหันสาว
อ้างเทียนมักบ่คือกัน
สาวลาวมาแต่ฝั่ง
เล่าว
แม่นบ่ล่ะ
ลาวอีหลี
นั่นแล้วสาวเล่าวถือที่หันว่าแม่นบ่
อืมลูกไปลาวลูกไปลาวเฮาสปปสาวลาวคนสวย
ครับ ครับ
อืมเข้าใจบ่นี่ลูก
เข้าใจครับปูเน้น
เข้าใจอยู่
น้องนาอธิบายเขา
ครับ
อธิบายว่าแต่ตัวจังซี่มักจังซี่ก็เอาชอบจังซี่ก็เอานี่
จำมันก็ออกคือกันเนาะปู
ก็คือกันผู้ใดที่ไปเบรกมันไว้ได้เนาะ
ครับ
มันสิบอกนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
แมน
อืม
ครับ
นี่ระวังล่าง
โอ้สี่แปดกับห้าเก้านี่ระหว่างล่างเนาะปู
อ่า
วิ่งวิ่งเนี่ยผู้ว่า
เออ
เออลืมตัวปู
ฟันให้บ่ค่ะวิ่ง
เอากับแปดเด้
วิ่งตัว
วิ่งแปด
เออวิ่งแปดตัวเก่า
อืม
ตัวเดิม
ตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
วิ่งแปดนี่
นั่น
วงกลมพร้อม
นี่นี่
ครับ
โอ้วันนึงอันนี้ก็สี่คูณสี่เดี๋ยวนึงหันสี่บนสี่ดังบ่
นี่ ทักลืมแล้วล่ะครับนั่น
วิ่งไหม
อื
รองสาม
มากันพร้อม
ม
ลองสาม
เอาหมุนหัวบัด
ครับ เอา
กลับหัว
เอาหมุนเอา FC อธิบาย
แคปหน้าจอ
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ
อืมบอกไม่ตัวมึงรวดนี่
แล้วเราตัวใดหรอ
อืม
อืม
เน้นเน้นรวด
เน้นแปดสามกับห้าแปดเนาะ
แคบไปแต่แม่โทรศัพท์มาแคบไว้ก็ได้ตัวน้ำเขาเนาะ
โอ้แปดสามเขา ของ
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้องคะ
แต๋วเด้อ นี่แต๋วเอาหลายแล้วดินี่
นี่หมู่นี่ที่หันแล้วล่ะ
วิ่งนะคะวิ่งบนล่างนะคะแปดกับสามนะคะเนาะ
รักรักแสนรักแสนแล้วดินี่ เอาคือหลายแถวโทรศัพท์
ค่ะ
อ้าว
เอา
ชุดสามตัวนะคะมีอยู่สี่หางนะคะเนาะสี่ห้าแปดหกแปดสามสามเจ็ดศูนย์สี่แปดสองนะคะเนาะ
อ่าอย่าปากบานเพิ่นอีกนั่น อืม
ครับสำหรับชุดสองตัวครับมีหาปูปูเน้นไปที่หาแปดกับแปดสามนะครับแต่การแนวทางก็มีเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับปูวงกลมไปที่ห้าแปดแปดสามดื้อครับ
สำหรับเลขวิ่งครับ ปูก็วิ่งไปที่แปดแล้วก็สามครับ ปูก็เน้นแปดเด้อครับสำหรับสายวิ่งเฮาครับ
ซื้อก็เลย ซื้อเลยดินี่แปดสามสามแปด
สามเป็นตัวร่องนะครับ
แคปหน้าจอเลยครับผม
แล้วก็เลขสี่ทิศนะครับ มีสี่แปดเก้าห้าข้างบนนะครับ ปูวาละวังล่างนะครับ เอาถ้าหมายความปูวางสั่นกะ ปูหนักให้ทั้งล่างนะครับสี่แปดเก้าห้านะครับ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะลองพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะเด้อ
อืมเอาเลยเอา เอาไว้เลยดิแปดสาม
อืม
สามแปด
เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสาธุค่ะปู
สาธุคร
สาธุ
อ่าเจรั
ส
บ
ญเจริญรวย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 
าธุ รวยรวย
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปูมาเป็นทีเรียบร้อยนะคะเนาะอ่าถ้ามักถ้าชอบนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักปล่อยผ่านนะคะเนาะมาลุ้นนำกันว่างวดที่หกนะคะ สิเข้าต่อบอนะคะเนาะสิได้เฮกันอีกบอนะคะค่ะเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องคะถ้าชื่นถ้าชอบเราก็จังตามบ่มักปล่อยผ่านเลยนะคะเนาะอ่าเอาสำหรับคลิปนี้นะคะจะบาขอลาพี่น้องไปก่อนให้พี่น้องสุขมันสุขุสุขคนให้ร่ำให้รวยได้เงินแสนเงินล้านเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ